นาวาเอกณัฐพล สินภูลผล รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดเผยว่า วันนี้เมื่อเวลา หกนาฬิกาได้เกิดเหตุเรือนอน ชื่อเรือทอแสนดีมณีทรัพย์ ออกเดินทางจากท่าเทียบเรือจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้โดยสาร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติและคนไทย จำนวน เจ็ดสิบ คน มุ่งหน้าไปยังเกาะเต่า อำเภอพะงัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เกิดเหตุน้ำเข้าภายในเรือนอนลำดังกล่าว เนื่องจากเครื่องสูบน้ำเรือเสีย แต่เรือยังสามารถประคองตัวเอง โดยเรือลำดังกล่าวได้อยู่ห่างจากเกาะเต่าประมาณ สิบห้า ไมล์ทะเล ต่อมาได้มีการขอความช่วยเหลือขนย้ายผู้โดยสารออกจากเรือ และขอเครื่องสูบน้ำมาติดตั้ง เพื่อระบายน้ำออกจากเรือโดยเร็ว ต่อมาเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกามีรายงานว่าสามารถช่วยเหลือผู้โดยสารทั้งหมดขึ้นเรือสปีดโบ๊ทและนำกลับเข้าฝั่งที่เกาะเต่าได้อย่างปลอดภัยทุกคน ส่วนเรือนอนลำดังกล่าวได้จมลงทะเลในเวลาต่อมา